ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ของใส่บาตรนี้พลิกชีวิต เปลี่ยนชีวิตได้ หนี้สินหมด เงินไม่ขาดมือ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ของใส่บาตรพระที่ควรนำไปใส่บาตรพระ ลดวิบากกรรม พาชีวิตเจริญ รู้ไว้ไม่เสียหาย ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เกิดเป็นคนไทย วิถีชาวพุทธ เรานิยมใส่บาตรกันในตอนเช้า เป็นประจำ เวลาตื่นเช้าเข้าวัด ไปใส่บาตร ฟังเทศน์ ฟังธรรม เห็นผู้คนหนุ่มสาว ผู้สูงอายุ เด็กเล็ก มาใส่บาตรกันเป็นคู่ เป็นครอบครัว ทำให้รู้สึกเปี่ยมสุข รู้สึกสบายใจ และดีใจที่เกิดเป็นคนไทย เกิดเป็นชาวพุทธ เห็นคนไทยทำบุญเข้าวัด ตักบาตรกันเยอะๆ โดยเฉพาะคนหนุ่มสาว ทำให้รู้สึกว่า ไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะมีเรื่องร้ายๆ แค่ไหน คนไทยเข้าวัดทำบุญกันมากขึ้น มันเป็นความสวยงามของวิถีคนไทยอย่างแท้จริงค่ะ หากพูดถึงการใส่บาตร คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าอาหารคาวหวาน หรือข้าวของที่เราใส่บาตรทำสังฆทาน ทำให้กับพระสงฆ์นั้นสามารถนำบุญ นำกุศล ส่งต่อให้เราประสบ พบพากับโชคลาภ วาสนา และความสุขสำเร็จในชีวิตได้ ถ้าเราใส่อาหารคาวหวาน และของที่เป็นมงคล ถูกโฉลกกับวันเกิดของเรา อาหารคาวหวานและของใช้ต่างๆ ที่เราเตรียมไปใส่บาตรให้เหมาะสมนั้น มีอะไรกันบ้าง มาติดตามรับฟังค่ะ อันดับแรกขอแนะนำ ห้า ของใส่บาตรเพื่อเสริมบารมี แก้กรรม เรื่องการเงินก่อนนะคะ สายบุญย่อมรู้ การทำบุญอย่างหนึ่งที่ทำให้เราสบายใจ คือการทำบุญตักบาตร ไม่ว่าจะใส่บาตรให้ผู้ล่วงลับ เจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี หรือตัวเอง วันนี้เรามีวิธีเสริมบารมี การแก้กรรมการเงิน หนี้สินหายหมด เงินไม่ขาดมือ ด้วยห้าของใส่บาตร หากทำตามนี้ ชีวิตจะเจริญขึ้น ทำบุญกับสงฆ์ อานิสงส์ล้นเหลือ ใครที่มีชีวิตติดขัด การเงิน การงาน ไม่คล่องมือ จะต้องลองทำสักครั้ง มีอะไรบ้าง มาติดตามรับฟังค่ะ ห้าของใส่บาตร เสริมบารมีแก้กรรมการเงิน หนึ่ง ใส่ข้าวสาร ชนิดที่ดีที่สุดในบาตรพระ อานิสงส์ที่จะได้รับคือ จะกินไม่หมด ไม่อดไม่อยาก เรื่องทำมาหากิน สอง ถวายข้าวสารให้หนักกว่าน้ำหนักตัว และกรวดน้ำกล่าวว่า หากเราติดหนี้ใครที่ยังไม่ได้ใช้ ในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ขอชดใช้ด้วยอานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้ แด่เนื้อนาบุญของพระพุทธศาสนา ขอให้บัญชีนี้ จงถึงแก่ท่านทุกนามที่เราติดหนี้ท่าน สาม ทำบุญที่หนุนขึ้นที่สูง เช่น แท่นประทับพระพุทธรูป เก้าอี้ รองเท้า สี่ ทำซุ้มประตูวัด หรือป้ายบอกทางไปวัด ห้า ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ บริจาคทรัพย์ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ เป็นต้น ลำดับต่อไป มาติดตามของใส่บาตรตามวันเกิด เพื่อเพิ่มโชคลาภ วาสนา เป็นมงคลกับชีวิต มาเริ่มที่คนที่เกิดวันอาทิตย์กันเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ อาหารคาวหวานที่เหมาะกับการใส่บาตรคือ อาหารประเภทไข่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ลูกเขย หรือไข่พะโล้ แกงกะทิ และขนมที่ทำจากกะทิต่างๆ เช่น ไข่หวาน มะพร้าวอ่อน มะพร้าวแก้ว ขนมใส่กะทิ เครื่องดื่มสมุนไพร เช่น น้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะพร้าว หรือน้ำขิง เป็นต้น หากต้องการถวายของใช้ หรือทำสังฆทาน ควรเลือกถวายหลอดไฟ ไฟฉาย เทียน ธูป อุปกรณ์แสงสว่าง แว่นตา หมากพลู เพราะสามารถช่วยเพิ่มพลัง และแสงสว่างให้กับชีวิต และลดความใจร้อนลงได้อีกด้วย ส่วนการทำทาน แนะนำให้เติมน้ำมันตะเกียง ตามวัด ทำทานแก่คนตาบอด โรงพยาบาล โรคตา มูลนิธิคนตาบอด โรงพยาบาลโรคหัวใจ มูลนิธิโรคหัวใจ เพื่อเพิ่มพลังให้กับชีวิต ปีนี้ความร้อนรุ่ม ความใจร้อนของคุณจะลดน้อยลง พยายามบำเพ็ญประโยชน์ มีจิตอาสา ช่วยเหลือผู้อื่นและสังคม จะทำให้ชีวิตในปีนี้ของคุณมีแต่ความรื่นรมย์และประสบความสุข ความสำเร็จตลอดปีค่ะ สอง คนเกิดวันจันทร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ อาหารที่ควรทำไปใส่บาตร คืออาหารประเภทสัตว์ปีก สัตว์น้ำ เนื้อไก่ ข้าวมันไก่ ไก่ย่าง ไก่ผัดพริกขิง ไก่ทอด แกงเผ็ดไก่ แกงเผ็ดเป็ดย่าง ข้าวผัดปู ปูผัดผงกะหรี่ ปลาหมึก ปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทย เต้าหู้ทอด แกงจืดเต้าหู้ ปลาสลิดทอด เครื่องดื่มหรือของหวานควรเลือก น้ำเต้าหู้ นมถั่วเหลือง น้ำอ้อย โดนัท นมสด นมกล่อง เผือก มัน ลางสาด ขนมเปี๊ยะ หากต้องการถวายของใช้สำหรับพระสงฆ์ แนะนำให้เลือกแก้วน้ำ แจกัน ของโปร่งๆใสๆ หรือของที่เป็นคู่ๆ ไปถวายจะทำให้เราสดชื่น สดใส และช่วยลดความวิตกกังวลของเรา และหากต้องการทำทาน ควรทำกับมูลนิธิช่วยเหลือสตรี ในปีนี้นอกจากการใส่บาตรทำบุญทำทานแล้ว ควรทำจิตใจให้สดชื่น แจ่มใสอยู่เสมอ อย่าวิตกกังวลเกินเหตุ เน้นให้ความช่วยเหลือสตรี เช่น ลุกให้สตรีนั่งบนรถไฟฟ้า ช่วยหิ้วของหนัก หรือช่วยพยุงลุกนั่งได้ก็ดีค่ะ สาม คนเกิดวันอังคาร อาหารที่เหมาะในการใส่บาตรของคนเกิดวันอังคาร ควรเน้นที่อาหารประเภทเส้นต่างๆ และปลาชนิดต่างๆ เช่น ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน วุ้นเส้น บะหมี่ ปลาช่อนตากแห้งทอด หรือปลากระพง ผัดขึ้นฉ่าย ในส่วนของของหวาน แนะนำให้เลือกฝอยทอง ซาลิม ลอดช่อง ผลไม้ต่างๆ เช่น ทุเรียน ระกำ หรือขนุน เป็นต้น หากต้องการถวายสิ่งของ หรือถวายสังฆทาน แนะนำให้ใส่เครื่องมือ ประเภทเหล็ก กรรไกร แปรงสีฟัน ยาสีฟัน พัดลม หรือกรรไกรตัดเล็บ ควรทำทานกับผู้พิการทางปาก ปากแหว่ง ผู้ป่วย ลมชัก หากคุณทำบุญทำทานด้วยอาหารคาวหวาน และข้าวของเหล่านี้ ปีนี้ทั้งปี คุณจะมีจิตใจที่สดชื่น สุขภาพสมบูรณ์ แข็งแรง กระฉับกระเฉงว่องไว อารมณ์ที่เคยร้อนจะลดลง และทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นค่ะ สี่ คนที่เกิดวันพุธกลางวัน คนที่เกิดวันพุธกลางวัน ควรใส่บาตรด้วยอาหารประเภทเนื้อหมู เช่น แกงเขียวหวานหมู หมูปิ้ง หมูทอด หมูผัดพริกไทย หรือคะน้าหมูกรอบ น้ำมันหอย ส่วนของหวานหรือผลไม้ แนะนำให้เลือกขนมเปียกปูนเขียว น้ำฝรั่ง ชมพู่เขียว องุ่นเขียว มะม่วงเขียวเสวย หรือฝรั่ง เลือกทำทานกับคนพิการทางหู โรงพยาบาลโรคสมอง โรงเรียนสอนคนหูหนวก จะทำให้ปีนี้ทั้งปีจิตใจของคุณจะเต็มไปด้วยความหนักแน่น มั่นคง มีความมั่นใจในตัวเอง ทำสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จค่ะ ห้า คนเกิดวันพุธกลางคืน สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน แนะนำให้คุณใส่บาตรด้วย อาหารประเภทของหมักดอง ผักกาด ผักกาดดอง ไข่ อาหารกระป๋อง แกงใบยอ หมูยอ แหนม ไข่เยี่ยวม้า ห่อหมก ขนมหวาน หรือผลไม้ ควรใส่ข้าวหมาก ขนมเปียกปูนดำ เฉาก๊วย ข้าวเหนียวดำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ผลไม้หัวโตๆ เช่น ทุเรียน หรือสับปะรด เป็นต้น หากต้องการถวายของใช้ให้พระสงฆ์ หรือทำสังฆทาน เลือกของใช้ประเภทพัดลม เทปธรรมะ ยาแก้โรคลม ยาหอม พร้อมทำทานกับมูลนิธิ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด จะช่วยให้ปีนี้ทั้งปี คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ที่มีอุปนิสัยค่อนข้างเหลวไหล ไม่คงเส้นคงวา ดื่มหนัก สูบหนัก ติดการพนัน จะกลับมาทุเลา อาการติดอบายมุข ชีวิตจะสะอาด และค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ หก สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี อาหารคาวหวานที่คุณเลือกซื้อ หรือเลือกทำเพื่อใส่บาตรคือ พืชผักต่างๆ ประเภทเถา เช่น ผัดบวบ แกงเลียง ผัดเต้าหู้ ผัดฟัก น้ำเต้าหู้ น้ำผลไม้ น้ำสมุนไพรต่างๆ น้ำว่านหางจระเข้ ผลไม้ เช่น แตงโม แตงไทย ส้ม หรือสาลี่ หากต้องการถวายของให้พระ หรือเลือกทำสังฆทาน ทำบุญกับวัด ด้วยสบง จีวร หนังสือ หนังสือธรรมะ ตู้ยา หรือโต๊ะหมู่บูชา ทำทานกับโรงพยาบาลสงฆ์ บริจาคข้าวสาร เสื้อผ้า ผ้าห่ม ผ้าห่มกันหนาว จะทำให้จิตใจสงบ รู้ทันคน สิ่งเลวร้าย หรือคนพาล ไม่มากล้ำกราย มีความสุขสงบตลอดปีค่ะ เจ็ด สำหรับคนเกิดวันศุกร์ การใส่บาตรสำหรับคนเกิดวันศุกร์ เน้นของที่มีความหอมต่างๆ เช่น ข้าวปากหม้อ ข้าวหอมมะลิ ยำใส่หอมใหญ่ ไข่เจียวหอมใหญ่ ผักกาดหอม และของหวานจำพวก เค้กกล้วยหอม น้ำมะพร้าว น้ำหอม น้ำเก๊กฮวย หรือไอศกรีมผลไม้ที่มีกลิ่นหอม ผลไม้ต่างๆ เช่น กล้วยหอม เป็นต้น เลือกถวายสังฆทาน ถวายของพระสงฆ์ หรือถวายวัด ด้วยของใช้ประเภท นาฬิกา โต๊ะรับแขก ดอกไม้ที่สวยและหอม ระฆัง หรือย่าม ทำทานกับเด็กด้อยโอกาส บริจาคเงิน หรือเสื้อผ้า หรือของใช้ เพื่อการศึกษา จะทำให้ปีนี้ทั้งปี คุณจะมีแต่ความสดชื่น แจ่มใส มีคนรักใคร่ สนับสนุน ทำสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดีค่ะ แปด สำหรับคนเกิดวันเสาร์ เลือกอาหารและของหวานที่ดีต่อสุขภาพ เช่น แกงจืดมะระยัดไส้ แกงส้มมะรุม แกงเลียง สะเดาน้ำปลาหวาน น้ำพริกปลาทู มะเขือยาว เครื่องดื่ม ผลไม้ และของหวาน ประเภทลูกตาลเชื่อม ขนมหม้อแกง ชา กาแฟ หรือโอเลี้ยง ควรทำบุญลงศพ กวาดลานวัด ล้างห้องน้ำวัด ถวายร่ม หรือการให้ชำระหนี้สงฆ์ ทำทานกับโรงพยาบาลโรคจิต พยาบาลโรคประสาท ปีนี้ความเครียดที่คุณมีอยู่จะมาลายหายไป จิตใจจะแจ่มใสขึ้น คิดสิ่งไหน ทำสิ่งใด ก็ล้วนแต่ปราศจากอุปสรรคค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หลวงพ่อจรัญ เคล็ดลับการใส่บาตรให้ถูกวิธีสามารถแก้กรรมได้ ประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศล และถือว่าเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้นจะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วย ท่านพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ท่านแนะนำว่าก่อนใส่บาตรให้จุดธูปสามดอกกลางแจ้ง ขอขมากรรมโดยตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอขมากรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวร ศัตรูหมู่มาร หมู่พาล ทุกภพทุกชาติ ขอให้อโหสิกรรมให้ขาดจากกัน หลังใส่บาตรเสร็จทุกครั้งให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่ากุศลที่ลูกได้ทำแล้ว ขอถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอให้พระองค์ทุกพระองค์นำส่งบุญให้ข้าพเจ้ามีเดชปัญญาโภคะ ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกเรื่อง ขอให้มีบุญบารมีเต็มขั้น เกิดสภาวะธรรมตามบุญวาสนาที่ได้ทำมาจากทุกภพทุกชาติโดยเร็วเทิน และขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ วิญญาณศัตรูหมู่มารหมู่พาล เช่น มนุษย์ หุ้นส่วน เพื่อน ในครอบครัว ทุกภพทุกชาติ ให้เอ่ยชื่อได้ยิ่งดีค่ะ ขอให้อโหสิกรรม ขอให้ขาดกัน ณ เดี๋ยวนี้เทิน ขอให้อุปถัมภ์ค้ำจุนข้าพเจ้า ถ้าทำบุญด้วยข้าวสาร เป็นกระสอบ หรือถมทรายดิน ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวย เหมือนเมล็ดข้าวสาร เม็ดทราย ดิน เจ้ากรรมนายเวร ตามเมล็ดข้าวสาร ตามเม็ดทรายดิน ขอให้ได้รับ และขอให้อโหสิกรรม หลุดขาดจากกัน ณ บัดนี้ เดี๋ยวนี้เทอญ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พบแต่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู กรณีที่ดวงตกมาก ขอให้แผ่บุญให้ตนเองให้มากๆ บางท่านก็แผ่ให้ผู้อื่น จนลืมให้ตัวเอง ตัวเราเองก็ต้องมีบุญบารมี แก่กล้าจริงๆ จึงจะช่วยและให้ผู้อื่นได้ ควรสวดอิติปิโส เลยอายุหนึ่งจบ มีเวลาขอให้ไปปฏิบัติธรรม ฝึกวิปัสสนาด้วยจะเกิดผลเร็ว โทสะจะน้อยลง ควรแผ่เมตตาให้มากๆ วันละ สิบถึงสามสิบ ครั้ง การแผ่เมตตาที่ได้ผลนั้น ท่านพระธรรมสิงหบุราจารย์แนะนำว่า ถ้าจะกรวดน้ำ ต้องกรวดน้ำลงดิน ทุกครั้ง วันละร้อยครั้ง เจ้ากรรมนายเวรจะหายร้อยเท่า ร้อยวิญญาณ หรือใช้สมาธิกำหนดอธิษฐานจิตด้วยความตั้งใจ ประกอบด้วยความมีสติ และสัมปชัญญะ แผ่เมตตาออกจากลิ้นปี่ แล้วอุทิศส่วนกุศลจากจักระหก หรือ บริเวณตาที่สาม ที่กลางหน้าผาก ต่ำลงเล็กน้อย จะได้ผลมากขึ้น อุทิศบุญให้กับผู้ตาย นำส่งบุญ ใช้กับผู้ยังมีชีวิตอยู่ ถวายบุญกุศล ใช้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แก้กรรมให้ตนเอง ได้ผลดีเร็วขึ้น นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ